ก้องวายุ ขุนแผน เลิงนกทา หรือพญาเซงิค่ะพี่น้อง ขำๆ เวลาเพิ่นโทรหาลูกเพิ่นเอิ้นลูกว่าจั่งใด ได้เว้านำแม่ของลูกแหน่บ่น้อ ไปชมกันค่ะพี่น้อง
ตื่นแล้วบ่ล่ะ โอ้บัก
เนี่ยคือหน้าใครอยู่บ้านนี่
หลาตื่นแล้ว
กินลูกกะอิ่ม
หลาตื่นแล้ว
เอาเบิ่งดูนี่
ไปใส่น่ะ
กลับบ้านเนี่ยเขาเป็นนักเรียน
ว่ามีงานบ่
แต่มีงานมื้ออื่นเหรอจะว่ากลับ
บ่มีงานอยู่ไส
ก็คงพี่เฟ้มันเด้
บอดฟิล์ม
อ๋อ ของบอสเฟ่ ของด้านอีกบ่
ไม่งั้น
มือใดมืออื่นบ่
มื้ออื่นเพิ่นสิมาหาอยู่เรื่อง
อ๋อ
โอ้ไปหอดบ้านเลยบ่
โอ้ได้หลายงานเลยเด้นี่
ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ป้าป๊าไหมนี่
ให้มัน รอก็พอมันแล้วมันดังก็พอมันแล้ว
เออ
จำได้อยู่บ่จำได้อยู่บ่ อุ้มกันเทื่อเดียวจื่อกันได้อยู่บ่
นี่วันที่31ก็สิบ่ไปอุ้มอยู่บ่
เนื้อเกิดสิเมื่ออยู่
เออ ไปหาตอน
ได้ลงไปกรุงเทพอีกเดี๋ยวนี้ฉันลงมาประมาณอาทิตย์หนึงก็สิได้ลง
มีงานอีกบ่ ฮะ
คิดว่าอาจะ
มันบ่ให้เลยวะ คืออยู่ดีแท้
ไม่ใหญ่
นั่นบ่
ให้ทำหน้ารอๆดิจะ ให้ทำหน้ารอๆเร็ว
แคปไว้ รอหน้าตาดี หน้าตาดีเหมือนพ่อเลย <laughs> มันกินนมไหม
รับยัง
<laughs>
ๆขาวครับขาวได้พรว่าวะ
ใช่เปล่า <laughs>
พ่อใส่แล้วนะ
หอด หอด ออกมาจะสอบ
เอาไปรถอีกอย่างในกล่อง
ปังปัง ปังปังดังดัง งานเขาหลายๆ ในค่าเพิ่มเพิด ค่านม ว่าได้ซื้อจุกไหมมันดูดบ่
ดูประจำแล้วมันขายก็ได้ดอกเบี้ย ขายไม่ได้นะขายแล้ว ครับชีวิตนี้ติดของแม่ครับ
<laughs>
แม่นะครับแล้วก็ฝานมครับ อ้าวไปครับ ของเล่นนะก็เล่นค่ะซื้อของเล่นมาได้หลายก็เล่นค่ะ เล่นอย่างเดียว
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวสิเอาอันรถแมคโครไปให้อยู่เพราะมื้อคืนนี้ไปออกงานเขาเจ้าเอาอัน มาห้อยคอสองคันสิไปให้น้องกาวนำ
อืม
คนละคันพอดีเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่คนละคันคนละคัน แมคโครแมคโคร
ได้ยินว่าเสียวไปให้อ้ายนะมาเลย
แมคโครแมคโคร เอาผ้ามาซักเอาผ้ามาซักไว้
ใครอ่ะ
เฮ้ย
หัวหลุน หัวหลุน <laughs> หัวหลุน
แก้มมองป้อง
เป็นยิ้มดิ
ให้เรียกป้าป๋าดิ นี่ยิ้มแล้ว เฮ
เรียก้ เรียก
ย
กล้องเรียกป้าป้าสิแม่
กุ๊ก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 
โอ้ เอาโอเคเขาเป็นกระแส
เออเออ
<laughs>
กุ๊ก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 
เอา โทรหาไก่สิคือบางฉัน โทรหาลูกคือกุกกุกกุก <laughs> อะไรเดี๋ยวนี้
ยังได้ยิน
โอ้ ย
เอาเล็กน้อยมักเสียงไก่เสียงนกเสียงหมูเสียงหมูเสียงแมว
โอ้ย
โอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย <coughs> โอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยภาษาอะไรนี่มันเหมือนพ่อมันเลย มันพูดแรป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 นี่เปิดกล้องหน่อยเร็วน้องก้าว โอ้ย เปิดกล้องหน่อยเร็ว รู้จักที่เปิดกล้องไหมนี่ ได้ยินไหมเอาไปให้ยายไป
เอาไปให้ยายไปว่ะ
เปิดกล้อง
เปิดกล้องให้หน่อย
ยายรับลูกค้าอยู่อันนี้ นี่ให้ป๊าป๊าดูให้ป๊าต่อนะ
น้องก้าว คุยกับป้าก่อนเร็ว ทำอะไรอยู่ซ่อมรถเหรอ
ยิ้มก่อนยิ้มตอนลูกค้าก่อนลูก ถือเดี๋ยวแม่ยาย ไม่ เอานี้โอ้ยลูกเอาแบงค์500เอาแบงค์ร้อยลูกออกมาได้
กำลังซ่อมรถอยู่ อืม อืม
เดี๋ยว พ่อไปแจกอยู่หรอ
อืม โอนอย่างเดียว น้องก้าว น้องก้าวได้ยินไหม
ได้ยิน
น้องก้าวกินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังได้ยินไหมนี่
ยัง
โอ้ยอันบ่ได้ น้องก้าว
เสยว่ะ
ได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลก่อนเร็ว ฮัลโหล
ไม่ถามป๊าป๊าเลย
ไม่ ไม่
บ่คิดฮอดป๊าป๊าบ่เนาะป๊าป๊าก็คิดฮอดแท้เนาะลูกเอ้ย
อืม
เอ้ย ใส่ละไปใส่ละ
ทำอะไรอยู่อ่ะ หืมทำอะไรอยู่
ครับ
มีตัวยาวยาว
สูงมันบ่
สูง
แต่ว่าอันนั้นตาเพิ่นน่ะนะมันมิงกิ่งอยู่
ตามันในตาดำ
บ่อันบ่รู้อันไอ้กลุ่มมัน หาน้องเพิ่นนำแน่
โอ้ <coughs> ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ลิ้นอย่างเดียวเลยวะ
ได้ยินป้าไหม
เฮ็ดอีหยังซ่อมรถบ่
มันซ่อมรถ
โอ้ย เป็นตะมักรถคักแท้เนาะกล้องเอ้ยบัดนี้ พอกล้องสิได้เสียเงินซื้อรถให้แล้วนี่แบบนี้
อืม พ่อใหญ่มันซ่อมรถ
โอ้
พ่อใหญ่มันเปิดร้านซ่อมรถ
อ๋อเพิ่นก็เลยเฮ็ดตามตา
อืม
ตาพาเฮ็ด
ก็ได้ใส่ได้ย้อนอยู่เด้พอได้ไปเอากุญแจปะเจอได้ย้อนอยู่
ฮู้พร้อมแม่นบ่
โอ้
นั่นล่ะ เสียงเพิ่นเว้า
อะไร จะวางแล้วนะ
โอ้
จะวางแล้วนะโอเคแค่นี้แหละพ่อไปทำธุระก่อน
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนกล้องหายเอาไปบ่ายลูก
เวิร์เลย
บ๊ายบาย นี่ส่งจูบด้วย
เลิศ เออ ของยูรีแถวนี้
อืม
เอาของยูรีซ้ำนี่นี่ติ
โอ้ยโมเมนต์หมายถึง
ไม่แหมไม่แหมเออ
ไม่ไม่อ๋อของยูริซัมนี่นะนี่
เออก็บ่ได้ว่าจังอื่นก็ไม่นี่ล่ะ
เอ้ยเอ้ยนี่แหละประมาณนี้
โอ้โหเขาลองแบบกล้องดิเขาลองแบบกล้องดิ
พอดี คือดังหวนๆครับ เลือกเบิ่งนะว่าจะเอาไปเต้นปาร์ตี้กับผู้ที่จังปะนะ
ปาร์ตี้กับผู้ชิดจังสองคนคืออย่างนี้ว่านัดกันแล้ว
กับมันยูริยูริก็สิไปนำ
อ๋อให้ไปนั่นแน่ติดต่อไปกันได้
แม่นเอ้ย ธุระเพิ่นแฮงหลาย
เออคือจิวริวดีชนะ 1,200
สู้ๆ โอ้เทศได้บ่นี่
เทียดได้สิเป็นหยัง อันนี้1,200ชาร์จได้นานมันไม่รู้
โชว์โชว์โชว์เอา
มันเปิดยังไงวะไอ้มันเปิดยังไงนี่
พูดจังไงนี่
<laughs> กดแชร์ มันได้โดนบ่พี่แบตมัน
Welcome to New Rixing.
3 ชั่วโมง
สู้สู้
The Bluetooth device is
สู้ ว้าว
pair.
อาร์ตเอ็กโค
โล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 
เอาแบบว่ามีเอ็กโคดิ
โลโลโลเอากับเบาเลยวะโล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 
อันนั้นเพิ่มเสียงเฉยๆมั้ง
โลโล โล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  สู้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
เพลงอย่าคล้องนะลองเพลงอย่าคล้อง
สวัสดีครับ
ฮะ
ฮัลโหล
มันคือแอคโคเนี่ยวะ
บอลมันหลุดอยู่ในดามนี่บ่
บ่นะ
อันนี้ว่าเอฟเฟกต์นี่ไง
โลโล
เออ นี่ดิ โอ้ยมีลูกใครบอกร้านอีกแล้ว
เรื่องนี้ดีว่ะโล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 สวัสดีครับอ่ะ
เอาคือ
มาจากไหนครับพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะครับ
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโท
เอฟเฟกต์เนี่ยเหรอ
ษยังเอฟเฟกต์อยู่บ่นี่
ว่าต้องใส่ว่าต้องใส่ได้ไปลองเลยดิ
โล
โล โล
เออ นี่เอาเสียงนี่แล้ว
โล โล
สรุปก็คือว่าสื่อแรกไม่ได้สื่อว่าเรียนไม่นี่ถามด้วยนี่
หมอมารอเราทำซื้อนี่
โอ
โล้ โล
เสียวอันนี้ไปปาร์ตี้นะคือหน่อยแท้
โลฮะ สวัสดีครับ มันคือเสียงแหบแต่ว่ามันคือเสียงคือดังหวนๆเนี่ย
มันเป็นน้ำข้นหรือเปล่า
เออ
เออ
มอดอกมันคือดัง
ขึ้นดัง
มันคือดังพอดอกอันนี้หน่อย
เอาคนสีดังไง
บ่
เออ
โอ้ จูจู
เออ ฮะ มันสู้หนังสือดินี่ เออแมว เนาะ
เออแต่เสียงดีๆเนี่ย เออ โอ้นี่เราเอาเสียงนี่ละ
โล โลโล
แล้วมันปรับได้หลายอยู่ดิ
เอ้า มันไปแล้วมันเปลี่ยนเลยนี่โอ้
ไม่ใช่ก็ค่อยๆปรับไปไง
Power off.
เออ
เมียนไว้เมียนไว้
แต่ว่าอันนี้ไงนี่น่าสนว่าถืออันบอดล่าสุดสื่อบอกไงนี่
เนาะ อะไร
อันตู้สีสมเคียงเอวพุ่นน่ะเป็นตะล่องสะใจครับ
สื่อไปให้
ไปหารอเบิ้งแหลกไหมพุ่นน่ะโอ้ยไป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 เดี๋ยวค่อยซื้อเงียบไร
โอ้อยากได้ไหม อยากได้มาลองว่าถ้าได้ไล่สดไหม
เออ
ถามว่าเจ็บแค่ไหน ไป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 
ไปไป